สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับตามฮอยเกษตรครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งภารกิจกันต่อในการผลิตลูกไก่น้อยของเฮาเนาะอยู่ด้านหลังที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นตู้เกิด ซึ่งประยุกต์ใช้จากตู้เย็นเก่าหรือวัสดุอุปกรณ์ที่เฮามีอยู่ ที่เป็นการอัปเดตใหม่เนาะเกี่ยวกับการทำงานของตู้เกิดของเฮาเป็นหยังคือว่าอัปเดตใหม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เฮาได้ซื้อ หัวพ่นหมอกมาซอยใน การเกิดของลูกไก่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการผลิต แต่บังเอิญมันเสีย มาซื้อมา100 กว่าบาท อันนี้เฮาสิมาประยุกต์ใช้ โดยที่เฮาบ่จำเป็นต้องใช้หัวพ่นหมอก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งลักษณะการทำงานของตู้เกิดของเฮาเดี๋ยวไปติดตามนำกันครับ ครับตู้เกิดของเฮาก็เฮ็ดจากตู้เย็นเก่าแบบ2ประตูเนาะพี่น้องสำหรับ ด้านล่าง นี่เฮาก็จะเฮ็ดเป็นจุดสำหรับอนุบาลลูกไก่ที่เขาเจาะเปลือกเรียบร้อยแล้วเกิดเรียบร้อยแล้วเอามาอนุบาลให้มันแข็งแรงอยู่ในชั้นล่างนี่ ส่วนด้านบนนี่ก็จะเป็น ช่องทะลุกันเนาะ ทะลุไปหาด้านบน อันนี้ถ้ามีลูกไก่เขาก็จังสิเปิดหลอดไฟหลอดนี้ ส่วนด้านบนหรือชั้นที่2มันก็จะมี ถาดน้ำที่เราเอามาจาก ชั้น แช่ผักเนาะ แล้วก็ มีราวตากผ้ามีผ้ามีน้ำสำหรับตัวทำความชื้นเดี๋ยวสิอธิบายว่าเป็นหยังคือบ่ต้องใส่หัวพ่นหมอก ส่วนชั้นที่2ส่วนชั้นต่อไปก็จะเป็นชั้นสำหรับวางไข่เนาะ วางไข่ชุดนี้ก็บ่ต้องการกลับไข่แล้วเพราะว่าเป็นไข่ที่จะรอเกิดคือ18มื้อแล้ว18 19มื้อแล้วเราก็จะเอามา สำหรับรอเกิด ส่วนตัวทำความร้อนเราใส่หลอดไฟอยู่2หลอด หลอดไฟอยู่2หลอดแล้วก็ หลอดไฟนี่เป็นตัวทำความร้อน ควบคุมโดยตัว ควบคุม ATC 3028 ส่วนความชื้นเราบ่ได้ใส่เราใส่วิธีใส่ ผ้าตากแบบนี้เนาะ ลักษณะการทำงานจะเป็นแบบใด คือในถาดนี่มีน้ำเนาะพี่น้อง แล้วก็ที่เราต้องตากผ้าไว้แบบนี้คือ เวลาเราเอาจุ่มผ้าลงแบบนี้เนาะ ข้างล่างจะเปียก ข้างบนถึงจะบ่ได้จุ่มมันแต่มันก็เปียกคือกันเดะเพราะว่า น้ำมันจะซึมขึ้นมาหาผ้าด้านบนเฮ็ดให้ผ้าเปียก ในเมื่อผ้าเปียกแล้ว มีพัดลมตัวนี้ตีอากาศเอาความชื้นจาก เอาความร้อนจากหลอดไฟ มาตีใส่ ผ้าตัวนี้ซึ่งมีความชื้น ก็เป็นการผสมอากาศ ผสมความร้อนความชื้น สามอย่างผสมกันตีอากาศ แล้วก็ จะลอยขึ้นมาด้านบน ลอยขึ้นมาโดยวิธีใดคือมีพัดลมตัวนี้เป็นตัวดูดอากาศ ขึ้นระบายอากาศออกด้านบน ส่วนตัวนี้ เราปล่อยอากาศออกเต็มที่เพราะว่า ไข่ช่วงจังหวะเขาจะลอกเกิดเขาต้องการอากาศหลายเนาะ ต้องการอากาศหลายขึ้นความร้อน ลดลงอยู่ประมาณ37องศาความชื้น60ถึง65ที่เราตั้งไว้ ส่วนตัวก็ ราวตากผ้าตัวทำความชื้นโดยที่เราบ่ต้องใส่หัวพ่นหมอกวิธีการก็คือ ถ้าเราต้องการความชื้นหลาย ความชื้นเราบ่พอเราก็กางผ้าออกแบบนี้ให้พื้นที่ในการรับลมหรือพื้นที่ในการกระจายความชื้นนี่หลายขึ้น แต่ถ้าความชื้นเราหลายเกิน เราก็แค่รูดผ้าเข้า แบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ง่ายๆวิธีการ ก็สามารถทำความชื้นได้หลายคือกันปรับเองได้โดยบ่ต้อง ซื้อหัวพ่นหมอกให้เปลืองเงินเนาะพี่น้องถามว่า มันดีบ่หัวพ่นหมอก มันก็ดีอยู่แต่มันบ่ดีที่เราต้องเสียเงินแล้วก็ เสียค่าไฟเนาะพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นตู้เกิด จากตู้เย็นเก่าที่พี่น้องก็สามารถใช้ได้เนาะสำหรับตัวนี้มันก็ฟักลูกไก่มาแล้วเป็นพันๆตัวแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ ถามว่าประสิทธิภาพในการฟักของแต่ละชุดแต่ละรุ่นมันหลายปานใดก็ 80% ขึ้นเนาะบางเทื่อก็ถึง 90% นี่ก็เป็น ตู้ฟักซึ่งพี่น้องก็สามารถใช้ได้บ่ว่าจะเป็น ตู้เกิดหรือตู้ฟักจากตู้แช่528ฟองก็สามารถเฮ็ดเองได้คือกันซึ่งเราก็ได้เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งไปแล้วพี่น้องก็สามารถ ไปเบิ่งคลิปที่เราเฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ ลืมบอกพี่น้องไปว่าพัดลม2ตัวนี่ทำงานตลอด24ชั่วโมงเนาะเพราะว่ามันจำเป็นต้องมีการระบายอากาศออกแล้วก็มีการตีอากาศภายในบริเวณตู้ภายในตู้ดังนั้นพัดลมจำเป็นต้องทำงานตลอด24ชั่วโมงสำหรับ วิธีการของเราเนาะ แล้วก็เรื่องความชื้น ถามว่ามันทำความชื้นได้หลายปานใดสำหรับวิธีการนี้ มันก็สามารถจะได้ถึง 80 90% ก็สามารถเฮ็ดได้แต่แค่เฮา กางผ้าออกหรือหดผ้าเข้าถ้าต้องการความลดการลดความชื้น นี่ก็เป็นเทคนิค ที่เอามาฝากพี่น้องในมื้อนี้เกี่ยวกับการเฮ็ดตู้ฟักไข่จากตู้เย็นเก่าเนาะพี่น้องก็ รบกวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องก็จังสิบ่พลาด คลิปใหม่ๆที่เฮาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะบ่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่ การเฮ็ดตู้ฟัก หรือการเลี้ยงหนอนแมลงวันไล่เฮาก็สิมาอัปเดต สิ่งที่เฮาเฮ็ด ได้ผลหรือพอปัญหาใดแล้วสามารถแก้ไขได้ ก็จะเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับ